สวัสดีครับ วันนี้ตื่นมาก็เอาเรื่องเลยนะ วันนี้ตื่นมาเห็นยอดผู้ติดเชื้อประมาณ เก้าพัน กว่าคน ซึ่งตัวเลขจริงๆอ่ะมันอาจจะเยอะกว่า เก้าพัน ก็ได้นะครับ ก็คนติดเพิ่มเยอะขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ก็รัฐบาลเขาก็คงช่วยทำอะไรสักอย่างเถอะ ช่วยเอาวัคซีนดีๆเข้ามาเถอะนะ สงสารแบบว่าหมอพยาบาลที่เขาเป็นด่านหน้านะครับ ก็นั่นแหละครับ ตื่นเช้ามาก็อะไรอย่างนี้ก็รู้สึกแย่นะครับ รู้สึกอยากกลับไปนอนต่อนะ แบบไม่อยากตื่นมาเห็นนะก็ยินดีต้อนรับสู่ WHATEVER และนี่คือเด็กฝึกงานเดอะซีรีส์นะครับผม โอเค เช้านี้ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีว่ามีอะไรนะ ไปครับผมก็วันนี้ก็ว่างอีกแล้ว วันนี้ผมก็ได้ถูห้องครับ แบบว่าไม่ได้ถูนานอ่ะ มันผ่านมาอาทิตย์กว่าแล้วนะ ก็เลยไปซื้อไม้ม็อบแล้วก็มาถูห้องสักหน่อย ให้มันดูแบบเออสะอาดน่านงน่านอนหน่อย แล้วก็วันนี้ไปค้นเจอหนังสือการ์ตูนเล่มละแบบสิบห้าบาท ขายตามเซเว่นอ่ะ พวกแบบปังปอนหรืออะไรเงี้ย ก็เอามาอ่านครับ ก็ตลกดิ วันนี้ก็คงอยู่กับเรื่องการเมืองแล้วนะครับ เพราะว่าสำหรับผมผมมองว่ามันเป็นเรื่องไม่ไกลตัวนะ เออ ก็แบบว่าเขาก็สั่งล็อกดาวน์ไปแล้ว สิบสี่ วัน ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้ไปฝึกงานที่บริษัทเลยหรือเปล่า หรือว่าต้องมาทำแบบ work from home ที่นี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ดูนะ เพราะว่าอีกอีกประมาณ สาม วันน่ะผมจะได้ไปฝึกงานแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรนะ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกที ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับ ก็หลังจากมื้อเช้าที่ตื่นนอนมาก็กินข้าวแล้วก็นอนถูพื้นทำอะไรเสร็จก็นอน เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างบรรยากาศดีนะครับ ก็มีแค่นี้แหละ ไปครับก็มีเพื่อนมาหาครับ เดี๋ยวลงไปหาเพื่อนกันอยู่ไหนของมันวะฮันแน่ฮันแน่ ฝนจะตกแล้ว ฝนตกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ด้วย
เย้ไปหาเลยไปหาเลย
นี่สวัสดีครับ
ครับผมมาสรุปวันวันนี้กันนะครับ ก็วันนี้ก็เมื่อตอนเย็นก็เห็นแล้วนะว่ามีเพื่อนมาก็ตอนนี้เพื่อนก็ออกไปหาอะไรกินกันนะครับ ก็เหลือผมอยู่ในห้องคนเดียว ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็แบบทำความสะอาดห้องแล้วก็มีเพื่อนมาเล่นที่ห้องนี่แหละก็ก็มีแค่นี้ครับวันนี้ประมาณนี้นะเป็นกิจวัตรประจำวันของผมไปแล้วโดยปริยายนะครับ ก็ไอเรื่องฝึกงานที่แบบว่าจะ work from home หรือว่าเออไปทำที่บริษัทก็เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนะเพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ see you tomorrow bye bye.